พี่น้องสื่อบนชนพี่น้องประชาชนที่รักทุกท่านนะครับการแถลงข่าวของพรรคเพื่อไทยวันนี้นําโดยนายแพทย์ชนนานสีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับนายภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคและผมนายประเสริฐกันทอ,ทองทองเลขาธิการพรรคครับสืบเนื่องจากเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับเวลาประมาณ9ก้นาฬิกาสานาทีพรรคเพื่อไทยได้มีการหาลือพบปากับพรรคเก้าไกลนะครับณนะ อาคารที่ทําการของพรรคเพื่อไทยใช้เวลาหาลือกันร,ร่วมสองชั่วโมงนะครับแล้วก็การหาลือได้แล้วเสร็จนะครับหลังจากนั้นแล้วพรรคเพื่อไทยเองได้แจ้งผลการหาลือแล้วก็ข้อสรุปต่างๆโดยใช้โทรศัพท์นะครับไปยังพรรคร่วมแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเดิม8พรรคนะครับถึงแนวทางของพัรคเพื่อไทย ในการจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้ครับในรายละเอียดผมอยากจะขอเรียนเชิญหัวหน้าพักเพื่อไทยนะครับได้เป็นผู้ชี้แจงในประเด็นดังกล่าวนะครับเชิญท่านหัวหน้าครับพี่พี่น้องน้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับ <c oughs> ผมได้แพทย์ชนวนั้นสีแก้วหัวหน้าพักเพื่อไทยขออนุญาตที่จะอ่านคําแถลงข่าวต่อพี่น้องสื่อมวลชนผ่านไปยังพี่น้องประชาชนนะครับเพื่อ ความเข้าใจอันดีต่อกันในการที่พรรคเพื่อไทยเองในฐานะที่ได้รับมอบภารกิจให้เป็นพักแกนนาในการจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้นะครับเริ่มต้นใหม่ร่วมผ่าทางตันหาทางออกให้ประเทศเนื่องจากการจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้พักเก้าไกล และพักเพื่อไทยได้จับมือร่วมกับพักการเมืองอีก6พักรวมเสียงได้312เสียง,งเพื่อจัดตั้งรัฐบาลโดยมีพักเก้าไกลเป็นแกนนำและเสนอคุณพิธาลิมเจริญรัฐเป็นนายกรัฐมนตรีทั้ง8พักมีข้อสรุปภายใต้การปกครองในระบบประชาธิปไตย มันมีพระมหากษัตริ์ทรงเป็นประมุขโดยมีความเห็นอย่างชัดเจนจากพักเพื่อไทยยึดมั่นในการมีสถาบันพระมหากษัตริย์ทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งประเทศและไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา112วันที่13กรกฎาคม2,566แคนดิเดตในยกรัฐมตรีจากพกรรคก้าวไกล ไม่สามารถรวบรวมเสียงสนับสนุนจากรัฐสภาได้โดยมีเพียง324เสียงจากที่ต้องการถึง376เสียงซึ่งพักเพื่อไทยได้สนับสนุนพักเก้าไกลอย่างเต็มความสามารถทั้งการอภิปรายและยกมือสนับสนุน141เสียงแต่เนื่องจากปรากฏเงื่อนไขของพักการเมืองอื่นๆและสมาชิกวุฒิสภา ไม่ยอมรับนโยบายแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา112ของพรรคก้าวไกลโดยพรรคก้าวไกลรับทราบท่าทีเหล่านี้แต่ยืนยันไม่ปรับเปลี่ยนนโยบายจึงเป็นการแน่ชัดว่าแคนดิเดตนายกรัมนตรีจากพรรคก้าไกลจะไม่สามารถผ่านการลงมติเห็นชอบจากรัฐสภาให้ดำรงตำแหน่งได้ดังนั้น ที่ประชุม8ปดพักร่วมจึงมีมติส่งมอบภารกิจแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลให้กับพักเพื่อไทยโดยเห็นชอบแนวทางให้พักเพื่อไทยหาเสียงสนับสนุนทั้งจากทางพักการเมืองนอกกลุ่มพักร่วมเดิมและสมาชิกวุฒิสภาได้เมื่อได้รับมอบหมายภารกิจ พักเพื่อไทยจึงเดินหน้าเพื่อหาเสียงสนับสนุนเพิ่มเติมจากทั้งสมาชิกวุฒิสภาและจากสมาชิกสภาผู้แทรนราษฎรโดยการเชิญหลายพักการเมืองเข้าหารือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นณที่ทำการพักเพื่อไทยและส่งตัวแทนรับฟังความคิดเห็นจากสมาชิกวุฒิสภาทั้งเป็นกลุ่มและรายบุคคลพบว่า นโยบายแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา112ยังคงเป็นเงื่อนไขหลักขณะที่บางพักและบางคนแสดงเจตนาอย่างชัดแจ้งว่าจะไม่สนับสนุนการร่วมรัฐบาลของพักก้าวไกลในทุกกรณีในสถานการณ์เช่นนี้พักเพื่อไทยได้ปรึกษาหารือกับพักก้าวไกลขอถอนตัวจากการร่วมมือ และเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลพักร่วมใหม่เสนอชื่อนายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพักเพื่อไทยดำรงตรำแหน่งนายกรัฐมนตรีทั้งนี้พักเพื่อไทยและนายเศรษฐาทวีสินขอยืนยันชัดเจนว่าเราจะไม่สนับสนุนการแก้ไขมาตรา112 และการจัดตั้งรัฐบาลใหม่จะไม่มีพรรคก้าวไกลอยู่ในพรรคร่วมพักเพื่อไทยจะใช้ความพยายามรวบรวมพักเพื่อไทยจะใช้ความพยายามรวบรวมเสียงให้เพียงพอต่อการจัดตั้งรัฐบาลอย่างเหมาะสมและพรรคก้าวไกลจะทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้าน และยืนยันจะทำงานการเมืองในมิติใหม่ที่จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและพี่น้องประชาชนในภารกิจที่สำคัญดังนี้ 1. เราจะผลักดันการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันอันเป็นต้นเหตุของความยากลำบากในการจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้และก่อให้เกิดวิกฤตวิกฤตการต่างๆของประเทศ โดยกำหนดเป็นวาระแห่งชาติโดยเริ่มจากมติคณะรัฐมนตรีในการประชุมครั้งแรกให้มีการทำประชามติและจัดตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรให้เกิดกระบวนการการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเมื่อนำินการแล้วเสร็จรัฐบาลจะคืนอำนาจ ให้ประชาชนได้เลือกตั้งใหม่ภายใต้กรอบกติกาของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ 2. นโยบายที่พักเพื่อไทยและพักร่วมได้นำเสนอต่อพี่น้องประชาชนซึ่งมีความคิดเห็นสอดคล้องกันอาทิกฎหมายสมรสเท่าเทียมกฎหมายสุราเก้าหน้าการปฏิรูประบบราชการตำรวจกองทัพและ กระบวนการยุติธรรมเปลี่ยนการเกณฑ์ทหารแบบบังคับเป็นระบบสมัครใจผลักดันการกระจายอำนาจทั้งในแง่ภารกิจและงบประมาณยกเลิกการผูกขาดและส่งเสริมการแข่งขันทางการค้าที่เป็นธรรมในทุกอุตสาหกรรมเป็นต้นในฐานะพักแกนนำรัฐบาลพักเพื่อไทยพร้อมที่จะผลักดันร่วมกับพักร่วม เพื่อให้นโยบายที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนดําเนินการได้ประสบผลสาเร็จพักเพื่อไทยขอแสดงความจริงใจต่อเพื่อนมิตรทุกพักการเมืองและสมาชิกวุฒิสภารวมทั้งพี่น้องประชาชนว่านี่คือแนวทางที่จะรักษาสถาบันสำคัญของชาติให้เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งประเทศและ ช่วยผลักดันความต้องการของประชาชนภายใต้ข้อจำกัดและเส้นทางที่ยากลำบากนี้ไว้ให้ได้เพื่อให้ภารกิจนำปลาประเทศพ้นวิกฤตสร้างสารรค์ประชาธิปไตยแก้ไขความขัดแยง้งคืบหน้าอย่างมีในยะสำคัญปลดพันธนาการจากกลไกที่ไม่ปกติให้คืนสู่ความปกติและใช้ประสบการณ์ และความสามารถของบุคลากรของพักเพื่อไทยเร่งแก้วิกฤตทางเศรษฐกิจและปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชนโดยเร็วภายใต้รัฐธรรมนูญใหม่ซึ่งเป็นกติกาสูงสุดจากอำนาจของประชาชนจึงเรียนมาเพื่อทราบโดยทั่วกันพักเพื่อไทย2ส,สิงหาคม2566ขอบคุณครับช่วงนี้มีคำถาม เชิญครับเอาสองคำถามนะคำถามแรกเรื่องของเอาบทเปนที่4ี่ก่อนกันเลยกันนะครับเรื่องบทวปนที่4ี่เนี่ยเราเองได้พูดคุยกับ พรรคก้าวไกลนะครับภายใต้ข้อตกลงและเห็นพ้องต้องกันว่าเป็นเอกสิทธิ์นะครับของพรรคก้าวไกลที่จะลงคะแนนหรือไม่ลงคะแนนให้พรรคเพื่อไทยขึ้นกับเอกสิทธิ์ของสสแต่ละท่านหรือมติของพรรคก้าวไกลก็แล้วแต่นะครับอันนี้เป,นเป็นเป็นเป็นสิ่งที่เราได้พูดคุยไว้นะครับอีกคําถามหนึ่งสำหรับ เรื่องของพังรุ่ปลคกรุ่มใหม่นี่ต้องขออนุญาตนะครับจะมีข่าวให้กับพี่ๆน้องๆน่าจะภายในพรุ่งนี้ครับแางวทาสวาสรเราาระถาบบจะโห,หวมวท่าสวจะโหวให้เราไหมนะครับด้วยข่าวที่เราถแถลงวันนี้นะครับ แล้วแนวทางที่ชัดเจนในการที่เราแสดงเจตนารมณ์ต่อข้อกังวลน,นะครับของสวหรือแม้กระทั่งสสหลายพักการเมืองเนี่ยเรามั่นใจว่าภายใต้เงื่อนไขที่แถลงไปก็น่าจะเป็นข้อมูลประกอบกับการตัดสินใจของสวนะครับที่เขาเคยมีเงื่อนไขเดิมๆไว้เนี่ยเราพยายามลดเงื่อนไขเหล่านั้นทั้งหมดนะครับก็น่าจะเป็นเหตุผลเพียงพอที่จะทําให สวลงมาให้ความเห็นชอบกับเราได้นะครับรอพรุ่งนี้ครับก็เกินขึ้นนะครับสามารถบริหารสามารถบริหารประเทศได้ ก็ขณะนี้เรากําลังทํางานอยู่นะครับกําลังทํางานอยู่คาดว่าพรุ่งนี้เราน่าจะสามารถแถลงผลการจัดแถลงการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ได้รายละเอียดทั้งหมดเนี่ยท่านรอดูพรุ่งนี้ได้เลยส่วนวันเวลาและสถานที่เราจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง ครับสำหรับบรรยากาศการพูดคุยเมื่อตอนเช้าที่ผ่านมานะครับเราเองประชุมเริ่มประชุมข้ามงครึ่งถึง11บเอ็ดโมงสี่ใช้เวลาพอสมควรบรรยากาศพูดคุยเป็นไปได้วยดีครับเข้าไกลเขาเขารับฟังได้ดีนะครับเขาก็ยืนยันว่าเขาเองเนี่ยต้องการความชัดเจนจากพรรคเพื่อไทยเราจริงอยู่อาจจะมีความคลาดเคลื่อนเรื่องของการนัดหมายความเข้าใจต่างๆนะครับซึ่งเป็นการสื่อสารภายในของแต่ละพรรคไปอันนั้นเราก็ทําความเข้าใจกัน โดยสรุปนะครับมันไม่ใช่เป็นการบอกเลิกไม่อยากจะใช้ศัพทั่วไปเดี๋ยวมันจะมีปัญหานะครับจะเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นจริงๆที่เราต้องชี้ถึงเหตุและผลในการที่จะต้องแยกมาจัดตั้งรัฐบาลโดยไม่มีพักเก้าวไกลนะครับก็ดีผมเรียนอยีกนิดหนึ่งนะครับจริงๆเราได้พยายามชี้แจงในประเด็นที่สมาชิกของพรรคก้าวไกล ได้ได้เรียกหรือได,ได้ได้แสลงเกี่ยวกับว่าเราเหมือนกับดึงเวลาจนถึงนาทีสุดท้ายแล้วก็ทำให้เกิดปัญหานะครับจะเหมือนกับหลอกให้พักเก้าไกลโหวตให้เราแล้วก็ไม่ดำเนินการไปตามที่มันตรงไปตรงมาเนี่ยเราก็ได้เรียนชี้แจงกับพักเก้าไกลแล้วว่าที่เราช้าทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเราดึงเวลาเราได้รับการร้องขอจาก แกนนาพักก้าวไกลให้เรารอจนถึงห้าทุ่มของคืนวันที่สามสิบเอ็ดพราะนันทุกอย่างที่ช้าเนี่ยช้าจากการที่มีการหาลรื่อมาเรารอจนถึงเที่ยงคืนไม่มีการติดต่อกลับมานะครับเพราะฉะนั้นวันที่หนึ่งเราก็เริ่มดําเนินการตามกระบวนการของเราถือว่าการตกลงเจจามันไม่ยุติเพราะฉนั้นในการคุยกันทั้งหมดเนี่ยเราได้คุยกับพรกก้าวไกลอย่างต่อเนื่องมาตลอดแต่อาจจะเป็นปัญหาการสื่อสารภายในที่ แกนนําสําคัญได้พูดคุยกับเรากับสิ่งที่สมาชิกออกมาต่อว่าต่อขานหรือหรือกล่าวหาเราตรงนี้เราก็บอกว่าเราก็ไม่ได้ถือสาอะไรแต่คิดว่าเขาต้องคุยเข้าใจแล้วก็ชี้แจงตรงนี้ด้วยแล้วเราได้ชี้แจงกับตัวแทนเขาไปว่าทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่เกิดจากเราดึงเกมทั้งหมดการประชุม8ปดพักร่วมก็ดีการประชุมหลายๆเรื่องก็ดีเนี่ยที่มันดีเลยไปหรือพูดความชัดเจนไม่ได้เนี่ยเพราะว่าเราถูกร้องขอให้รอจนถึงห้าทุ่มของวันที่ สามสิบเอ็ดนะครับแล้วเราก็รอถึงเที่ยงคืนก็ไม่มีการติดต่อวันที่หนึ่งเราจึงเริ่มดําเนินการตามกระบวนการของเราแล้วก็วันนี้ก็ได้เป็นการข้อยุติทําตามสิ่งที่ควรจะเป็นนะครับเพราะฉะนั้นได้แถลงชี้แจงกับพรรคเก้าไกลตามที่หัวหน้าได้พูดไปแล้วและก็ได้โทรศัพท์เรียนชี้แจงกับเจ็ดอีกหกพรรคร่วมนะครับทั้งหมดว่าเราจําเป็นต้องต้องเลือกทางเดินที่จะเ,เสนอการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ เพื่อให้มันสามารถขี้คลายวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้นได้นี่คือมีเครา้อูหรือว่าพต้องรอเราเราชี้แจงครับเราชี้แจงแค่ว่าเราเราจะไปเริ่มต้นใหม่แล้วก็สําหรับการจะเกิดขึ้นใหม่หรือย,อยังไงก็เป็นกระบวนการที่ต้องคุยกันนะครับไม่ได้หมายความว่าจะดึงหกพักหรือไม่ดึงหกพักไม่มีอะไรทั้งสิน้น<ม>ก็ตอนนี้ทั้งแปดพักก็รับรู้เรียบร้อยแล้วผมเ,เดี๋ยวเดี๋ยนะฮะผมขออนุญาตเสริมกรณีแปดพักนะฮะเพินว่าเดิมเนี่ย เข้าใจว่าหลายฝ่ายคงจะเฝ้ามองว่าเราจะเรียกประชุม8ปดพักหรือไม่นะครับครั้งนี้เนื่องจากข้อจํากัดด้านเวลาแล้วก็สถานการณ์เพื่อไทยจึงได้ตัดสินใจนี่ได้โทรศัพท์ไปพบไปหาเลขาธิการพักทุกพักนะครับโดยมีสาระสําคัญดังนี้นะครับที่เราได้แจ้งไปเราได้แจ้งแต่ละพักร่วมแกนนาในการจัดตั้งรัฐบาลเดิมนะครับในประเด็นหลกัลกๆประมาณ3ประเด็นด้วยกัน นะครับเรื่องแรกพักเพื่อไทยได้แจ้งถึงเหตุผลแลื่ความจำเป็นในการจัดตั้งรัฐบาลโดยไม่มีพรรคกล้าไกเป็นพักร่วมรัฐบาลในการจัดตั้งครั้งนี้นะครับเราได้ชี้แจงในรายละเอียดถึงความเป็นมาและการทำงานต่างๆที่พักได้ทำไปนะครับเรื่องที่2ที่เราได้แจ้งพักร่วมนะครับก็คือเป็นกรณีที่ในกรณีพักร่วมอื่น นะครับจะตัดสินใจอย่างไรนะครับว่าจะาร่วมรัฐบาลหรือไม่ร่วมนะครับอย่างไรนั้นขอให้เป็นดุลพินิษของแต่ละพักนะครับถ้าเห็นว่าแนวทางที่เพื่อไทยได้นำเสนอไปเนี่ยาสามารถเข้าร่วมได้พักเพื่อไทยก็มีความยินดีนะครับที่จะร่วมกันในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ สุดท้ายนะครับในการประเด็นคําถามที่มีหลายฝ่ายบอกว่าเรื่องการโบสของก้าวไกลเนี่ยว่าจะโบสช่วยเพื่อไทยหรือไม่ช่วยอย่างไรเนี่ยเราได้แจ้งไปยังพักร่วมบอกว่าแจ้งเพื่อทราบว่าในเรื่องนี้เนี่ยนะครับเป็นเอกสิทธิ์ของทางก้าวไกลเองนะครับพักเพื่อไทยเองเนี่ยไม่อาจที่จะไปจะไปแสดงความคิดเห็นอย่างไรได้นะครับ เนื่องจากว่าก้าวไกลเขาอาจจะมีมติหรือไม่มีมติอย่างไรก็แล้วแต่นะครับในเรื่องนี้ก็ก็เป็นเอกสิทธิ์ของทางก้าวไกลเองนะครับและเรียนเพิ่มเติมว่าตามที่ท่านหัวหน้าได้พูดเมื่อสักครู่ในวันพ่กนี้นะครับวันที่3เข้าใจว่าประมาณช่วงบ่ายนะครับเราจะมีแถลงการอย่างเป็นทางการในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับสถานที่วันเวลาสถานที่เดี๋ยวจะแจ้งให้พี่น้องสื่อมวลชน และพี่น้องประชาชนทราบอีกครั้งหนึ่งครับผมเพิมเ่มเติมเท่านี้ครับตอนนี้ที่เราโทรไปแจ้งค่ะเาตอบับกลับมาว่าเาจะยัง่บรับางพักตอบรับมานะครับบางพักก็ยังยังไม่มีท่าทีนะครับบางพักตอบรับมาแล้วครับ <c oughs> ขอขอรอดูพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้นะครับเราจะแจ้ง ถามว่ามั่นใจไหมกรณีพักคเพื่อไทยเป็นแกนนําจัดตั้งรัฐบาลจะทําหน้าที่เป็นรัฐบาลนะครับนําพาประเทศชาติบ้านเมืองให้ให้อรอดพนด้นหรือแก้ปัญหาต่างๆไปได้สองเรื่องหลักนะครับเรื่องแรกสุดเนี่ยเราเอาขั้นตอนการเลือกนายกรัฐมนตรีก่อนในรัฐสภานะครับขั้นตอนนี้เรามั่นใจว่าเราน่าจะประสบผลสำเร็จนะครับ น่าจะได้รับเสียงเกิน375เสียงในขณะนี้เนี่ยเป็นนายด้มตรีนะครับในนามของพรรคเพื่อไทยหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาจัดตั้งรัฐบาลจริงอยู่ครับด้วยสถานการณ์อย่างนี้เนี่ยมันมันมีข้อจํากัดมากในการที่จะรวบรวมเสียงให้ได้มากพอตามที่เราต้องการรัฐบาลที่มีความเข้มแข็งก็น่าจะเกิน300เสียงขึ้นไป300ถึง320เนี่ยน่าจะเป็นรัฐบาลที่เข้มแข็งที่สุดนะครับ แต่ว่าภายใต้ข้อจํากัดนี่เรามีมีข้อจํากัดตรงนี้ก็จะพยายามหาเสียงสนุนให้บ้านได้มากที่สุดนะครับบนพื้นฐานของการทํางานที่เราเชื่อว่านโยบายที่เรานําเสนอนะครับและพฤติการพฤติกรรมความรู้ความสามารถในการบริหารจัดการนะครับประกอบกับพักร่วมฝ่ายค้านที่เขามีหน้าที่ที่ตรวจสอบเราเนี่ยถ้าอยู่ในกติกาที่เขาเห็นว่าเราทํางานจริงนะครับอย่างที่เราเขียนไปเนี่ยผมเชื่อว่า เราสามารถทำงานให้เป็นประโยชน์กับบ้านเมืองได้นะครับสามารถแก้ปัญหาที่เป็นวิกฤตต่างๆได้ครับโอเคนะครับเดียด๋วยวท่านท่านท่านเลขานิดหนึ่งมผมอยากเรียนสรุปให้ชัดเจนอีกทีหนึ่งครับว่าการตกลงกันครั้งนี้ของพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลไม่ใช่การเกียเสียทางการเมืองเราต่างคนต่างจะทำหน้าที่ยืนยันได้ว่าข้อแรกเนี่ยการจะตั้งรัฐบาลใหม่ ที่พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนาในการจัดตั้งครั้งนี้จะไม่มีพรรคก้าไกลร่วมอยู่ในการจัดตั้งด้วยอันที่สองนะครับการการแก้ไขมาตราร1 2บกับการเรื่องนโยบายต่างๆนโยบายต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนไม่ว่าจะเสนอโดยพรรคฝ่ายค้านหรือพรรคฝ่ายรัฐบาลถ้าเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์เรายินดีที่จะผลักดันด้วย ไม่ได้คิดว่าเป็นฝ่ายการฝ่ายรัฐบาลแล้วจะต้องยืนอยู่ตรงข้ามกันเสมอส่วนสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เลยสําหรับพรรคเพื่อไทยขณะนี้ก็คือเรายืนยันว่าเราไม่สนับสนุนกฎหมายมาตรา112นะครับเรื่องที่สามก็คือว่าพรรคเพื่อไทยนะครับก็จะทําหน้าที่ในการที่จะใช้ประสบการณ์ความสามารถของเราในการแก้วิกฤตเศรษฐกิจและวิกฤตทางการเมืองทั้งหมดให้เกิดขึ้น เพราะเราประเมินว่านี่คือปัญหาเร่งด่วนที่ต้องเริ่มดําเนินการแล้วการจัดตั้งรัฐบาลที่แล้วเสร็จเราจะดําเนินการแก้ปัญหาทางเศรษฐกิจและทางการเมืองทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้เข้าสู่ระบบปกติทั้งหมดนี่คือสาระสําคัญของการที่เราดําเนินการมาทั้งหมดแล้วก็จะจัดการเพื่อจะจัดตั้งรัฐบาลในข้างหน้าเนี่ยวันพรุ่งนี้นะครับ ข้อที่จริงรอฟังพรุ่งนี้เลยครับเราเตรียมไว้ทั้งหมดนะครับเราตอบพรุ่งนี้แน่นอนครับไม่ผิดอะไรนะครับพรุ่งนี้รู้ครับพรุ่งนี้รู้เดี๋ยวผมจะหลงครัถามเดี๋ยวผมจะหลงคำถามเดี๋ยวไปเขียนผิดอีกรอฟังพรุ่งนี้โอเคคำถามนึงตอบละรอฟังพรุ่งนี้ชัดเจนแน่นอน ปิดประตูหมายถึงเอามาร่วมรอฟังพ่กนี้เลยครับลองพวกนี้ครับเรื่องแสดงวิสัยทัศน์เนี่ยด้วยความคาร,รบจริงๆเราเขียนไว้เฉพาะเรื่องของการเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรและรอ,องประธานนะครับข้อบังคับและตัวรัฐธรรมนูญเองตัวกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ข้อบังคับที่เกี่ยวข้องกับการเรื่องนายกนี้ไม่ได้เขียนไว้นะครับสังเกตทุกครั้งจะไม่มีนะครับมีครั้งนี้ที่ที่ทางผู้เสนอชื่อนะครับเขามีความประสงค์อยากจะแสดงวิสัยทัศน์นะครับอันนี้ก็ขึ้นกับความเหมาะสมแต่ละครั้งพรุ่งนี้เนี่ยกรณีของคุณเศรษฐานี่ยเขาไม่ได้เป็นสสนะครับเป็นแคนดิเดตนายกเราก็เห็นว่าคุณเศรษฐาเข้าที่ปรึกษาหารือกันนะครับ เขาจริงๆเขาพร้อมที่จะตอบทุกคําถามนะครับพร้อมที่จะแสดงในสิ่งที่ทุกคนมีข้อสงสัยแต่ว่าด้วยความที่อาจจะไม่สะดวกนะครับแล้วก็เข้าไปในสภาเนี่ยมันอาจจะมีประเด็นที่เป็นประเด็นอื่นๆที่เราคาดการคาดคิดไม่ถึงนะครับท่านเองก็อยากจะขอว่าจะไม่ขออนุญาตเข้าไปแต่ทีมงานคนที่เป็นผู้แทนรัษฎรนะครับกรณีมีพาดพิงในฐานะที่เป็นคนด d เดตของพรรคเนี่ย เราก็พร้อมที่จะเอาข้อมูลต่างๆนําเสนอและชี้แจงกับที่ประชุมได้นะครับแนวทางจะเป็นอย่างนั้นครับ <Okay. S 1> ไม่แสดงความเป็นห่วงอะไรครับไม,ไม่แสดงความเป็นห่วงอะไรก็มีข้อส,สอบถามเรื่องของรายละเอียดเพิ่มเติมต่อไหนีน ไม่มีครับเราเองไม่ได้ร้องขอต้องเน้นเลยครับเราเองก็ไม่ได้ร้องขอเราก็รักษามารยาทพอสมควรนะครับนะครับส่วนเอกสิทธิ์ของแต่ละสสแต่ละคนก็แล้วแต่นะครับไม่เป็นไรครับเราต้องยองมรับไป<ล>แล้วครับ,รบว่าเขาโหวตก็ได้ไม่โหวตก็ได้ เราเดําเนินการตามที่เรากําลังจัดการอยู่วันที่สี่เนี่ยจะเห็นชัดเจนนะครับว่าเป็นอย่างไรวันที่สี่ครับดูผลวันที่สี่เลยมั่นใจครับมั่นใจอันนี้ผมตอบแทนได้เลยมั่นใจครับณ <c oughs> <c oughs> ตอนนี้ท่านเลขานั่งอยู่ตรงนี้อยู่ครับก็ วันนี้แกนนาเราจะทํางานต่อนะครับหล,ลหลักจากลงตรงนี้ครับเงื่อนไขอะไรเพิ่มเติมไมคะไม่มีทุกพักครับตอนนี้ไม่มีการคุยเรื่องเงื่อนไขใดๆต่าตหมายเราคือต้องได้นาย,ยกรัฐมนตรีก่อนไม่มไ่แย้มหรอกครับขณะนี้เราคือตั้งนาย,ยกรัฐมนตรีให้ได้แล้วก็ค่อยมาว่ากันในเรื่องการการจะร่วมกันจะทั้งรัฐบาลอย่างไร เพราะทุกคนรู้ว่าการจัดตั้งรัฐบาลครั้งน,นี้คือการจัดตั้งรัฐบาลที่จะแก้วิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจและวิกฤตการณ์การเมืองที่เกิดขึ้น,น,นไม่ใช่มาตกลงกันว่าจะรักษาประโยชน์อย่างไรหรือดังเค้กันอย่างไรไม่ใช่เลยครับายที่สี่เนี่ยควคาดว่า,า,าจะจบภายในรอบเดียวครับค่ะถา,ามว่าจะจบภายในรอบเดียวหรือวันเดียวไหมนะครับขนาดนี้ได้ผมเองมีความมั่นใจว่าจบในวันวันเดียวนะครับแล่ก็ได้นายกครับ ไม่ใช่จบแล้วไม่ได้นะจบแล้วได้ครับโอเคนะครับเราต้องพร้อมครับเราต้องพร้อมก็จะดีฮะที่จะตอบกับสังคมทุกอย่างรอให้ภาพพรุ่งนี้ออกก่อนเป็นไปโดยธรรมชาติและทุกอย่างก็มีเหตุผลแล้วก็สามารถมีคำตอบได้พรุ่งนี้ทราบครับ ครับโอเคนะครับ,รบสวัสดีค,ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ